สวัสดีชาวมายาทีทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาสรุปงานเกี่ยวกับ Microsoft Surface Event นะครับ ก็โดยเห็นชุดแบบนี้ก็ชุดเดิมนะครับ ก็ซึ่งผมก็ถ่ายต่อจากวิดีโอ LG เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเพราะช่วงนี้ว่างนะครับ โอเค Microsoft Surface Event มีอะไรกันบ้าง เราก็มาดูกันเลย โอเค โดยในวันที่ 22 พฤษภานะครับ ก็ Microsoft ได้จัดแถลงข่าวงานเปิดตัว Microsoft Surface รุ่นใหม่ล่าสุดก็คือ Surface Pro 3 นะครับ โดยตัวนี้มาพูดถึงสเปคกันก่อนครับ ตัวนี้จะใช้สเปคเป็นหน้าจอ 12 นิ้ว สัดส่วน 3:2 นะครับ ไม่ใช่ Wide Screen ตัวนี้บาง 9.1 มิลลิเมตรน้ำหนักเพียง 800 กรัมนะครับ CPU เป็น Core i Gen นะครับ มี Core i Gen 4 ก็เป็น i3 i5 i7 นั่นเอง ตัวนี้แบตเตอรี่เขาเคลมว่าอยู่ได้นานถึง 9 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีพอร์ต USB 3.0 มาให้ ตัวนี้จะเป็นระบบปฏิบัติการ Windows 8.1 Pro นะครับ โดยตัว Kickstand นะครับสามารถกางออกได้ 150 องศานะครับ แล้วก็ตัว Surface 3 นะครับ พิมพ์งานบนหน้าตักวางบนหน้าตักสามารถพิมพ์ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง สำหรับตัวปากกาเดี๋ยวผมจะพูดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปากกาของ Surface เองซึ่งไม่ได้ใช้เทคโนโลยีของ Wacom แล้วนะครับ โดยตัวนี้นะครับปากกาตัวนี้จะรองรับการใช้งานกับ Adobe Photoshop CC นะครับ เป็น Adobe Photoshop ที่ปรับแต่งมาสำหรับ Microsoft Surface โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็อย่างอุปกรณ์อย่าง Type Cover นะครับ ก็มีการพัฒนาให้ใหญ่ขึ้น ตัว Trackpad นะครับ ก็คือตัว Trackpad ของเหมือนโน้ตบุ๊กนะครับ ขยายความกว้างขึ้นนะเป็น 60 กว่าจากรุ่นเดิมเป็น 68 ใหญ่ขึ้น 68% นะครับ แล้วก็ตัวนี้มี Docking Station มาให้ด้วยนะครับ แต่ไม่ได้แน่ใจว่าจะขายหรือเปล่า โดยตัวนี้นะครับสามารถต่อจอข้างนอกโดยความละเอียดที่ส่งออกไปคือ 4K นะครับ โดย Microsoft นะครับจะเปิดจอ Microsoft Surface 3 ที่ต่างประเทศในวัน เขาบอกวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 21 ใช่ไหม วันที่ 21 ใช่ วันที่ 21 พฤษภาซึ่งก็ผ่านมาแล้ว ใช่นะครับ ประมาณนั้น ก็คือมันเปิดจองแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ขายนั่นเอง ข่าวมีปัญหานิดนึง โอเค แล้วก็มาต่อเลย ตัวนี้ครับสำหรับ Core i3 สำหรับเรื่องราคาเดี๋ยวผมจะพูดอีกรอบนึงแล้วกัน เพราะว่ามีเนื้อข่าวอยู่ด้านล่างนะครับ โอเคมาพูดถึง เรื่องปากกากันนิดนึงนะครับ โดยตัว Surface นะครับ ปากกาที่มาพร้อมกับ Surface Pro นะครับเขาเรียกว่า Surface Pen นะครับ โดยเปลี่ยนเทคโนโลยีมาใช้จากทาง Entring นะครับ แทนเดิมจากตัวนี้จากตัวเวอร์ชันก่อนก็คือใช้จาก Wacom นั่นเอง โดยตัวนี้นะครับจะแรงกดน้อยลงอยู่ที่ 256 ระดับนะครับ ซึ่งของ Wacom ก็ใช้ 1024 ระดับนะครับ แต่ยังคงใช้ถ่านถึง 3 ก้อนด้วยกันนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นถ่านกระดุมนะ โอเค โดยคำถามนะครับคือ Microsoft เปลี่ยนทำไมเปลี่ยนมาจาก Wacom มาใช้เป็น NThing ทำไม นะครับ โดย Microsoft ได้บอกว่า ผมเห็นมีเรื่องน่าสนใจหลายอย่าง หลายส่วนจึงวิเคราะห์และนำมาเรียบเรียง อีกต่อหนึ่งหลังจากที่ไปสรุป แบบเบียดเบียนบนข่าวคนอื่นนะครับ ไว้เสียอย่างเยอะก่อนที่จะเริ่ม การเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียระหว่าง ของเก่า Microsoft Pro Surface Pro Pen ที่ใช้เทคโนโลยี Wacom กับ Surface Pen ที่ใช้เทคโนโลยีกับ NThing นะครับ เรามาทำความรู้จักกับตัวปากกา NThing กันของทาง NThing นะครับ โดยเขาเรียกว่า Pen Digitizer นะครับ โอเค โดยปากกา Pen Digitizer แบบปกตินะครับ หรือว่าเป็นปากกาที่ว่าใช้ ถ่านไฟฟ้าจากถ่านเพื่อสำหรับสัมผัสหน้าจอนะครับ โดยตัวนี้เขาจะใช้เป็นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับสำหรับการแผ่ คลื่นแม่เหล็กสำหรับทัชสกรีนครับ โดย ด้านในนะครับตัวของ Digitizer Pen นะครับก็จะเป็น Passive Capacitive นะครับ ซึ่ง เขาเรียกว่า Passive เรียกง่ายๆนะครับ โดยสังเกตนะครับมันคือตัว stylus ที่เป็นหัวใหญ่ๆนะครับ หัวที่แบบหนาๆตามที่ว่าขายกัน 60-70 นะครับ ตัวเนี้ย มันเป็นปากกาที่ว่า ใช้ได้ยากนะครับ โดย Wacom ก็ได้พัฒนาปากกาใหม่ที่เขาเรียก Wacom Bamboo Stylus แบบ Passive ออกมานะครับ แล้วก็ทาง Adonit Jot นะครับ ปากกาแบบ Passive อีกตัวหนึ่งก็เป็นหัวยางอย่างเดียวเลยตรงปลายแหลมนะครับ โดย Active Capacitive นะครับ หลังจากนี้เขาขอเรียกว่า Active แล้วกัน เป็นการพัฒนาต่อยอดออกจากแบบ Passive นะครับ เอาพูดง่ายๆ ตัว Passive นะครับ Passive เป็นปากการุ่นเก่า หรือว่าปากกา Stylus สำหรับหน้าจอทัชสกรีนแบบ ถูกๆอ่ะ เอาพูดง่ายๆถูกๆอ่ะ เหมือนตามร้านท่านที่ท่านหาซื้อได้ที่หัวยางหนาๆเลย ส่วน Active นะครับ ตัว Active จะเป็นปากกาที่เหมือนของพวก Note 3 พวก ปากกาที่มีราคา มันจะเป็นปลายยางหัวเป็นยางนะครับ จะทำให้การทัชสกรีนดีขึ้น โดยตัวเนี้ย NThing อ่ะก็สามารถทำได้ดี ดีพอสมควรครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเจาะห่างจากระดับหน้าจอได้ 0.75 มิลลิเมตรนะครับ การลอยบนหน้าจอ โดยไม่ต้องเอาปากกาจิ้มลงไปที่หน้าจอโดยตรงนั่นเอง ก็ซึ่งตัว Active ก็สามารถทำงานได้ดีกว่า Passive รุ่นเดิมเยอะ แล้วก็ตัว ของ Surface Pen นะครับ ก็ใช้ความละเอียดที่ 2,556 256 ระดับ ซึ่งมันก็น้อยจากเดิมอยู่เยอะนะครับ แต่ว่าจากการที่ผมได้อ่านคำวิจารณ์ของนักวาดรูปอะไรหลาย ๆ อย่างครับ เขาก็ไม่ได้ติเตียนเรื่องการใช้งานนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ โดยวันนั้นนะผมได้ดูในงานเปิดตัว ก็พูดได้ว่ามันก็ใช้ได้นะครับ รูปทรงการสัมผัสอะไรทุกอย่าง perfect หมด โดยตัวน้ำหนักของตัว Surface Pen ครับ จะหนักอยู่ที่ 0.4 กรัมนั่นเอง ก็เบานะเบาเลยทีเดียว โอเค เรามาพูดถึงเรื่องราคากันละนะครับ สรุปตอนท้ายเลย ราคานะครับ มีทั้งหมด 2 4 5 รุ่นนะครับ เรามาดูรุ่นแรกนะครับ Surface Pro Core i3 RAM 4 GB หน่วยความจำ 64 GB ตัวนี้อยู่ที่ 799 เหรียญหรือประมาณ 26,000 บาทไทยนะครับ ตัวต่อไปคือ i5 RAM 4 GB หน่วยความจำ 128 GB ราคาที่ 999 เหรียญอยู่ประมาณ 32,500 บาทนะครับ ต่อไปคือ Surface Pro i5 RAM 8 GB Storage 256 GB ราคา 1,299 เหรียญหรือประมาณ 42,200 บาทนะครับ ต่อไปคือ Core i7 นะครับ RAM 8 GB Storage 256 GB ราคานะครับ 1,549 เหรียญหรือประมาณ 53,330 บาทนะครับ ต่อไปคือตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Intel Core i7 RAM 8 GB Storage 512 GB นะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,949 เหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ 63,330 บาทไทยนั่นเอง ก็สำหรับตัว Surface นี่ก็บอกตัว Surface 3 ก็บอกเลยว่ามีการปรับเปลี่ยนหน้าตา ปรับเปลี่ยนลุคปรับเปลี่ยนความสามารถ ปรับเปลี่ยนฟีเจอร์ และปรับแต่งเทคโนโลยีหลาย ๆ ด้านนะครับ ก็ซึ่งออกมาทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะสำหรับSurface Pro 3 นะครับ ก็ซึ่งคำถามมาว่าจะเข้าไทยหรือเปล่า ก็ต้องมาดูทีนึงว่าทาง Microsoft ประเทศไทยจะนำเข้ามาหรือเปล่า เพราะตอนนี้ Surface 2 อาจยังไม่เข้ามาเลยนะครับ Surface 2 Pro ยังไม่เข้ามาเลย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า Microsoft ประเทศไทยนะครับ อาจจะไม่นำเข้า Surface Pro 2 แล้วนำเข้า Surface Pro 3 เข้ามาเลยทีเดียว โอ้ก็ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับหลายๆท่านถ้าว่าเข้ามานะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> ครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนอ๋อลืม จบจากคำอธิบายนี้แล้วนะครับ จะมีประมวลผลรูปภาพในงานนะครับ แล้วก็ จะมีวิดีโอนะครับเกี่ยวกับงาน Presentation ไม่ใช่งาน Presentation สิ เป็นเขาเรียกงานเป็นวิดีโอ Product นะครับของทาง Microsoft นั่นเอง ซึ่งผมจะแนบไว้ท้ายคลิปนั่นเอง โอเค มาสรุปอะไรหน่อยไหม ด้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่เราจะใช้ถ่ายทำทั้งหมดนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งก็มีหลายคลิปที่เราใช้บริเวณนี้ถ่ายนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็รกมากนั่นเอง โดยนะครับ ผมจะติดหน้าจอไว้ตรงนี้1จอนะครับสำหรับการ ให้ดูรูปภาพไปเลยนะครับ สมมติไม่สมมุติละ สมมติ <laughs> ก็คือถ้ามีรูปภาพเขาว่าเหมือนวันนี้ใช่ป่ะครับผมสรุปงานMicrosoft Surface Event นะครับ ผมก็สามารถเปิดรูปให้ดูนะตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาที่ต้องไปตัดต่อเสียเวลานะครับ ก็คือขี้เกียจนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้คนตัดต่อเหลืออยู่2คนนะครับ ก็คือผมแล้วก็เพื่อนผมอีก2คน ก็คือมีกันอยู่2คนนะครับ ตอนนี้ ก็ถ้าตามกำหนดการนะครับในเดือนหน้านะครับ เดือนหน้าช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะครับ จะมีพิธีกรเสริมมา1ท่านนะครับ ก็ซึ่งเขาก็จะไปไปมาๆนะไม่เขาเรียกไงไม่มาบ่อยแล้วก็คือจะมามาไปไปนั่นเอง ซึ่งก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงว่าตามกำหนดหรือเปล่านะครับ แล้วก็สิ่งที่ปรับเปลี่ยนไปก็จะมีด้านบนนี้ก็จะเป็นที่เก็บของของผมละ ด้านบนส่วนมันจะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกช่วงหนึ่งนะครับ ซึ่งจะพาชมสตูดิโอซึ่งอยู่ในห้องนี่แหละนะครับ ก็คือสตูดิโอของเรานะครับ ว่ามันมีอะไรต้องทำอะไรตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอจบการสรุปเนื้อหาบทความฟีเจอร์ แล้วก็สเปคราคาทุกอย่างเกี่ยวกับ Microsoft Surface Pro 3 ในงาน Microsoft Surface Event เพียงเท่านี้นะครับ ก็คงจะมีกันเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เอ้ย